สวัสดีนะแฟนๆล้มบอลนะครับ วันนี้ผมต๊อบซ่านะฮะก็กลับมาเจอกันกับล้มบอลเหลาข่าวนะฮะ อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็แน่นอนครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะฮะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ใครที่เป็นแฟนคลับของเมสซี่ห้ามพลาดนะฮะเพราะวันนี้เราจะมีเรื่องเล่าของเมสซี่ที่หลายคนอาจจะไม่รู้หรือบางคนอาจจะพอได้ยินมาบ้าง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่เป็นการแลกเสื้อ เป็นนักเตะคนเดียวที่เลโอเนลเมสซี่ขอเข้าไปแลกเสื้อด้วย เขาคนนั้นเป็นใคร อ้าวไปดูกันครับ หลังจบเกมทุกครั้งนะฮะเรามักจะเห็นภาพนักเตะทั้งสองทีมเนี่ยไปแลกเสื้อกันครับ และก็ถ้าเป็นนักเตะระดับโลกนะฮะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าเลโอเนลเมสซี่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแน่นอนครับเราอาจจะเห็นนักเตะคนอื่นๆ ที่อยากจะวิ่งกรุยกันเข้ามานะฮะเพื่อที่จะมาขอแลกเสื้อกับโรนัลโดขอแลกเสื้อกับเลโอเนลเมสซี่แต่รู้หรือไม่นะฮะว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยนะครับซูเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินแทบจะไม่เคยเดินไปขอแลกเสื้อใคร ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงนึกไม่ออกว่าภาพภาพนั้นที่เห็นเมสซี่เดินไปขอแลกเสื้อด้วยกับนักเตะคนอื่นเนี่ยเป็นใคร เพราะโดยปกติมันจะมีแต่คนที่เข้ามาหาเมสซี่เมสซี่เมสซี่ขอแลกเสื้อหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันก็มีเขาเรียกว่าเมสซี่เนี่ยออกมาเปิดเผยนะฮะว่ามีนักเตะอยู่คนเดียวครับที่เขาอยากจะเข้าไปขอแลกเสื้อด้วย และก็เป็นคนเดียวครับที่เขายอมเดินเข้าไปขอแลกเสื้อด้วย คนคนนั้นคือซีนาดีน ซีดานซุปเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ โดยเรื่องนี้มีการเปิดเผยออกมานะครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับสื่ออย่าง ที วาย ซี Sport นะฮะ โดยทางตัวเมสซี่เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเขาไม่เคยเดินไปขอแลกเสื้อกับนักเตะคนไหนเลยนะฮะ ยกเว้นแต่ซิซูแหละครับซีนาดีนซีดานที่เป็นสุดยอดกองกลางและผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดเพียงคนเดียวเท่านั้น บทพูดของเมสซี่เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์น่าสนใจนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่เคยขอแลกเสื้อกับใครเลยนะ แต่ผมก็มักจะแลกเสื้อกับนักเตะที่มาขอตลอด คือใครมาขอก็ไม่ปฏิเสธครับแลกให้ได้ แต่ถ้าให้ไปขอเองไม่ไป นอกจากซีเนดินซีดานนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปขอแลกกับซีดาน ถ้าหากว่าในเกมที่ต้องบอกว่ามีนักเตะมาจากเจนีน่า ผมจะแลกเสื้อกับนักเตะเจนีน่าอยู่แล้ว อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากว่าไม่มีใครมาขอแลกกับผม ผมก็ไม่แลกกับใครเลยนะครับ โดยซีดานเนี่ยก็เป็นนักเตะคนเดียวที่เมสซี่เข้าไปขอแลกเสื้อด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งซีดานก็แน่นอนเลยครับ งานล่าสุดที่เจ้าตัวรับก็คือการเป็นกุนซือให้กับเรอัลมาดริดก็ครั้งที่สองนะฮะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยประมาณนะครับ จนถึงตอนนี้ซีเนดินซีดานยังไม่ได้เข้ารับงานคุมทีมไหนเลย แต่คาดว่าในเร็วๆนี้ฮะแฟนบอลทั่วโลกจะเห็นนะฮะเจ้าตัวกลับมาในวงการฟุตบอลอีกครั้ง เนื่องจากเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แล้วนะฮะก่อนหน้านี้ว่าเขาใกล้จะกลับมาโลดแล่นกับวงการโค้ชในไม่ช้านี้นะครับ ขณะที่เลโอเนลเมสซี่ที่ล่าสุดตอนนี้ก็ไปใช้ชีวิตที่สหรัฐอเมริกานะฮะไปอยู่ทีมอินเตอร์ไมอามี่นั่นเองนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้มีความสุขมากนะฮะ ได้เตะฟุตบอลที่ตัวเองชอบแล้วก็ผลงานดีด้วยและทำให้สโมสรเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมีคุณภาพขึ้นมาอย่าง ผิดหูผิดตานะครับแล้วก็เขาก็บอกเขามีความสุขมากกับนักเตะทุกๆคนในทีมนะครับแล้วก็สิ่งที่มีความสุขไปกว่านั้นคือเขาก็บอกว่านักเตะรายอื่นที่อเมริกาเวลาเขาเล่นด้วยหลังจบเกมก็เหมือนเดิมฮะทุกคนก็อยากจะวิ่งมาแลกเสื้อกับเขาซึ่งจริงๆมันก็เป็นภาพที่เขาก็บอกว่าเขายินดีจะแลกนะฮะใครอยากแลกเสื้อเขาวิ่งมาหาผมได้เลยนะฮะผมไม่ปฏิเสธเหมือนกันนะครับแล้วก็รู้ไหมฮะว่าใครคือผู้รักษาประตูที่ลิโอเนลเมสซี่ยอมรับว่าโคตระเจ๋งหรือว่าโคตรเจ๋งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมานะฮะให้ทายสักครึ่งชั่วโมงผมเชื่อว่าทุกคนคงทายไม่ถูกเพราะมันไม่ใช่คนที่หลายคนคิดว่าจะเหนียวที่สุดในโลกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เมสซี่เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าคนอย่างเมสซี่เนี่ยผมเชื่อว่าไม่เกรงกลัวผู้รักษาประตูคนไหนแหละครับเพราะว่าเก่งระดับเมสซี่นะฮะมันไม่จำเป็นต้องจะต้องกลัวใครอยู่แล้วนะฮะแต่มันมีจริงๆครับเมสซี่ออกมาเปิดเผยครับว่าเขามีผู้รักษาประตูอยู่หนึ่งคนที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นงานยากอยู่ตลอดและน่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกสำหรับเขาด้วยนะครับเรื่องราวนี้เมสซี่เป็นคนเปิดเผยกับสื่ออย่าง Daily Star นะฮะเขายืนยันว่าผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ฮะอดีตมือกาวของเซาท์แฮมป์ตันและก็กลาสโกเซลติกครับน่าตกใจไหมล่ะฮะถึงบอกว่าทายเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงก็ไม่มาทายไม่ถูกแล้วฮะเขาบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเมสซี่เนี่ยเคยเจอกับฟอสเตอร์สมัยที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาใน ยู ซี แอล นะฮะเมื่อปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เกมนั้นเนี่ยเซลติกเป็นเจ้าบ้านแล้วก็เอาชนะทางด้านของบาร์เซโลนาไปได้ สองหนึ่ง ตลอดทั้งเกมครับเขาบอกเฟรเซอร์ฟอสเตอร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนเมสซี่ยิงไปหนึ่งลูกนะฮะแต่แม่งโคตรเซฟครับเซฟแล้วก็สร้างความยากลำบากให้กับเลโอเนลเมสซี่แล้วก็เพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาเป็นอย่างมากเลยทำให้ทางด้านของเมสซี่ยกให้เฟรเซอร์ฟอสเตอร์เป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวที่สุดในความรู้สึกเขาก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะฮะเรื่องฟอร์มของเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ในเกมที่เจอบาร์เซโลนาเนี่ยมีการพูดถึงมาอย่างยาวนานนะครับนั่นคือหนึ่งในเกมที่สกอตแลนด์และเขานะฮะก็คือเฟรเซอร์ฟอสเตอร์เนี่ยโชว์ฟอร์มเหนือมนุษย์มานานแล้วฮะทำผลงานดีๆที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลยนะครับตอนที่วิกตอร์บาลเดสบอกว่าจะย้ายออกจากทีมไปเรายังคิดนะฮะผมยังบอกบาร์เซโลนาเลยบอกว่าเอาเฟรเซอร์ฟอสเตอร์มาไหมแม่งโคตรเหนียวเลยตอนเจอกับเราถึงขั้นพูดกับ สโมสรบาร์เซโลนาเลยนะว่าหาตัวแทนแทนวิกตอร์บาลเดสเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ไหมนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าอีกนะฮะว่าเมสซี่เนี่ยก็เคยที่จะแจกเบียร์เบียร์ก็คือเบียร์บัดไวเซอร์นะฮะให้กับผู้รักษาประตูทุกคนที่เขายิงได้เพื่อฉลองการทำประตูครบ หกร้อยสี่สิบสี่ ประตูในอาชีพครับซึ่งถ้าใครได้รับเบียร์มากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าโดนเมสซี่ยิงเยอะที่สุดนะฮะก็ผู้รักษาประตูที่ได้รับเบียร์มากที่สุดคุณรู้ไหมฮะว่าเป็นใครคือเดียโก้บาลเดสครับโดนไปสิบเก้าขวดก็คือโดนยิงไปสิบเก้าประตูนั่นเองนะครับในขณะที่คนได้รับน้อยที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เขาคิดว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดเท่าที่เขาคาดการมานั่นก็คือเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นั่นเองนะคือจริงๆแล้วมันอาจจะเจอน้อยก็ได้นะฮะแต่ว่าเขาก็มีความ ประทับใจในฟอร์มของเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะฮะเวลาที่เจอกันนะครับปิดท้ายผู้รักษาประตูที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ในตอนนี้แทรกมาสักนิดนึงแล้วกันไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คืออังเดรโอนาน่านะครับกับกระแสว่าสรุปว่าใช้เท้าเก่งแต่มือล่ะมือเก่งไหมนะฮะล่าสุดอังเดรโอนาน่านะครับไปร่วมคอนเทนต์นะฮะทดสอบความเหนียวกับช่อง YouTube อย่าง Shoot for Love นะฮะด้วยการให้ยิงด้วยการให้เซฟลูกยิงนะที่จากเป็นบอลเนี่ยเขาเรียกว่าบอลเนี่ยใช้เป็นลูกบอลประเภทต่างๆนะครับโดยจอห์นนี่ครับพิธีกรของทางช่อง Shoot for Love เนี่ยเขากล่าวเปิดรายการบอกว่าโอนาน่านะฮะจะเซฟลูกยิงจากวอลเลย์บอลลูกฟุตบอลและก็ลูกเทนนิสนะครับโดยจะมีนักกีฬาอาชีพมาเสิร์ฟลูกบอลทั้งสามประเภทนี้จากระยะประมาณสิบแปดหลาให้เขาเซฟอย่างละห้าครั้งนั่นเองนะครับการทดสอบแรกกับลูกวอลเลย์บอลปรากฏว่าเซฟสามจากห้าครั้งแต่ก็มีโมเมนต์ตรงเป็นตุงอยู่บ้างตามสไตล์โอนาน่านะฮะการทดสอบต่อมาได้นำนักกีฬาเบสบอลอาชีพมาตีลูกฟุตบอลให้เซฟนะฮะซึ่งครั้งนี้โอนาน่าเซฟได้สองจากห้าครั้งมีชนคานไปหนึ่งครั้งนับว่าบททดสอบนี้ไม่ผ่านคือไม่เกินครึ่งนะฮะ ปิดท้ายด้วยลูกเซฟเทนนิสซึ่งทางรายการได้นำนักกีฬาท้องถิ่นมาตีแบบหัวเต็มแรงนะฮะไมเคิลเซฟนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะว่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนเซฟได้ทั้งห้าลูกนะฮะนักเทนนิสยอมเลยไอ้ที่ยากๆที่แปลกๆนะมึงทำได้นะฮะหลังการทดสอบโอนาน่าบอกว่าการซ้อมที่ยูไนเต็ดเนี่ย ได้นำลูกเทนนิสมาร่วมซ้อมด้วยเพื่อฝึกในเรื่องปฏิกิริยา ในความรวดเร็วนะฮะแล้วก็แต่ว่าอาจจะตีได้ไม่แรงเท่ากับนักกีฬานะซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เคยเซฟลูกเทนนิสแรงๆแบบนี้มาก่อนเลยแม่ติดเก่งซะละสำหรับโอนาน่านะฮะอ่ะก็เป็นเรื่องราวที่เป็นล้มบอลเหลาข่าวนำมาฝากกันใน อี พี นี้นะฮะยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่าถ้าอยากจะให้เราเล่าเรื่องอะไรอยากจะติดตามเรื่องไหนลองเม้นต์กันเข้ามาแล้วกันยังไงเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเจอใหม่ อี พี หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ